วินโยนามาศาสนาสาอายุ วินเยทิเตศาสนังทิตังโหติ อนาคเตกาเล รจีระเคียสติ พระวินัยเป็นอายุของพระศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ ในอนาคตกาล ภิกษุผู้มีความละอาย จะรักษาไว้ ซึ่งพระศาสนา
นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอโอกาสพระเถระแล้วก็พระภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับ เป็นตัวแทนในการกล่าวธรรม แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านโยมที่ได้มา ร่วมกันทำบุญกุศลในวันนี้ วันนี้อาตมาก็จะนำเรื่องเกี่ยวกับเหตุที่พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้น สองพระองค์ในขณะเดียวกันได้นะ เพราะว่าในโลกธาตุเนี่ยโยมในภพภูมิทั้งหมดเลยการเกิดขึ้นของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเกิดขึ้นได้ ทีละพระองค์เท่านั้นนะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเนี่ยวันนี้อาตมาก็จะ นำมากล่าวให้เราได้ฟังกัน ปัญหานี้เนี่ยอยู่ เนื้อความนี้อยู่ในมิลินทปัญหานะโยม ชื่อว่าทวินนังพุทธานังอนุปัชชมานันมานะ ปัญหา ก็คือว่าปัญหาว่าด้วยการไม่เกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าสองพระองค์ในขณะเดียวกันนะ ดังนั้นเนี่ยในโลกธาตุทั้งหลายเนี่ยจะมี ในโลกธาตุเนี่ยจะต้องมีพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นไม่มีสองนะไม่เหมือนพระปัจเจกพุทธเจ้าที่สามารถมีพร้อมกันทีละหลายๆ พระองค์ได้อันนี้คือทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะโยม ก่อนที่จะนำเรื่องนี้มากล่าวเนี่ย ก็จะ ทำไมพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยถึงเกิดขึ้นมานะ ท่านก็กล่าวไว้ว่าถ้าไม่มีธรรมสามอย่างเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยก็จะไม่บังเกิดขึ้น ธรรมสามอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือมีชาติชราและก็มรณะโยมธรรมสามอย่างนี้ มีพระผู้มีพระภาคจึงบังเกิดขึ้นมาเพื่อจะทำให้สัตว์ทั้งหลาย พ้นจาก3อย่างนี้แหละ แล้วก็ ก่อนที่จะมีการ ก่อนที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เนี่ยก็ต้องมีการเริ่มตั้งความปรารถนา อย่างตั้งใจจริงนะ คราวนี้เนี่ย ความปรารถนาของพระโพธิสัตว์เนี่ย จะ ถูกทำนายว่าจะได้เป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าในอนาคตอย่างแน่นอนเนี่ยจะต้องมีการประชุมธรรมทั้งหมด8ประการ จึงจะสามารถเป็น พระโพธิสัตว์ที่ เป็นบุคคลที่ได้รับพยากรณ์ว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่นอนนะมีธรรม8ประการก็คือ1ก็คือ เมื่อตั้งความปรารถนาเนี่ยขณะที่ตั้งความปรารถนาเนี่ยต้องเป็นมนุษย์ อย่างที่2ก็คือลิงคสมบัติก็คือเป็นเพศชาย อย่างที่3ก็คือมีเหตุคือสร้างกุศลมากสมควรที่จะเป็นพระอรหันต์ได้ในชาตินั้น อย่างที่4ก็คือพบพระผู้มีพระภาคเจ้าและได้รับพยากรณ์จากพระผู้มีพระภาคเจ้า อย่างที่5ก็คือบวชเป็นภิกษุสามเณรหรือว่าฤาษีผู้เป็นกรรมวาที อย่างที่6ก็คือบริบูรณ์ด้วยคุณก็คือว่าได้ฌานสมาบัติแล้วก็อภิญญา ข้อที่7ก็คือการกระทำกุศล อันยิ่งใหญ่นะอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือมีความพอใจในโพธิญาณ นะอันนี้แหละก็คือหลักการประชุมธรรม8ประการที่จะรับประกันว่า บุคคลนั้นจะในอนาคตจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอนนะไม่มีการเปลี่ยนใจ คราวนี้ก็จะนำเรื่องของพระเจ้ามิลินทปัญหามากล่าวให้เราได้ฟังกันนะ ก็ถืออาตมาก็อย่างที่กล่าวมานั่นแหละนะว่าจะเล่าเกี่ยวกับว่าเหตุไหน เพราะเหตุอะไรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเกิดพร้อมกัน สองพระองค์ไม่ได้นะ พระเจ้ามิลินเนี่ยก็ถามนะพระเจ้านาคเสนว่าท่านผู้เจริญ แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงภาสิทธิความข้อนี้ไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์ จะบังเกิดพร้อมกันในโลกธาตุเดียวกัน นั้นไม่ใช่ฐานะที่มีได้ ดังนี้ พระคุณเจ้านาคเสนพระตถาคตแม้ทุกพระองค์แม้เมื่อจะแสดงธรรมก็ทรงแสดงโพธิปักขิยธรรม37ประการเหมือนกัน เมื่อจะตรัสบอกธรรมก็ตรัสบอกอริยสัจสี่เหมือนกันเมื่อจะทรงให้ศึกษาก็ให้ศึกษาทั้ง สัตว์ก็ให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยศึกษาในสิกขาสาม เมื่อจะพร่ำสอน ในข้อปฏิบัติ ก็พร่ำสอนในข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อความไม่ประมาทเหมือนกัน พระคุณเจ้านาคเสนถ้าหากว่าพระตถาคตแม้ทุกพระองค์มีเทศนาเป็นอย่างเดียวกัน พระดำรัสเป็นอย่างเดียวกันมีข้อปฏิบัติเป็นอย่างเดียวกัน มีการตรัสสอนเป็นอย่างเดียวกันเพราะเหตุอะไรพระตถาคตสองพระองค์เนี่ยจึงอุบัติเกิดขึ้นในขณะเดียวกันไม่ได้เล่าอันนี้ก็คือเป็นคำถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสสอนเหมือนกันทำให้คนพ้นจากทุกข์เหมือนกันแล้วทำไมมีสองพระองค์พร้อมกันไม่ได้ล่ะอันนี้ก็คือเป็นคำที่ท่านเกิดความสงสัย เพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสไว้ว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์เนี่ยจะบังเกิดพร้อมกันในโลกธาตุไม่ได้นะ แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าว่าท่านก็กล่าวต่อไปอีกนะพระเจ้ามิลินนะว่า ถ้าว่าพระพุทธเจ้าพึงมีสองพระองค์โลก เพราะว่า พระตถาคตสองพระองค์เนี่ย โลกนี้กลายเป็นสิ่งเป็นโลกที่สว่างไสวเพราะการเกิดขึ้นของพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้พระองค์เดียว แต่ถ้าว่าพระพุทธเจ้าพึงมีสองพระองค์เนี่ยโลกก็จะพึงสว่างไสวอย่างยิ่งเขาก็ว่าถ้าเกิดขึ้นสองพระองค์เนี่ยโลกก็จะได้ดีขึ้นไปอีกเพราะว่าขนาดพระองค์เดียวเนี่ยโลกก็สว่างไสวแล้ว ถ้ามีสองพระองค์เนี่ยก็น่าจะดีไม่ใช่หรือเขาก็มีความสงสัยแบบนี้ แล้วก็เขาก็กล่าวต่อไปว่าเมื่อมีพระตถาคตสองพระองค์เนี่ยจะพึงโอวาทก็โอวาทได้สะดวกเวลาแสดงธรรมก็แสดงธรรมได้สะดวกเมื่อจะพร่ำสอนก็พร่ำสอนได้สะดวกขอท่านจงบอกข้าพเจ้าถึงเหตุในข้อนั้นโดยที่ข้าพเจ้าจะหายสงสัย เขาก็มีความสงสัยแบบนี้นะก็ว่าเขาเจอ คำพระพุทธพจน์ที่กล่าวไว้แล้วก็เกิดความสงสัย เพราะว่าเขาก็คิดแบบในแง่ที่แบบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าสองพระองค์ก็ต้องดีกว่าพระองค์เดียวอยู่แล้วทำไมถึงมีไม่ได้ คราวนี้บุคคลผู้ตอบที่ชื่อว่าพระนาคเสนนะก็ตอบว่าขอถวายพระบรมมหาขอถวายพระพรมหาบพิตร ขอพระองค์จงสดับเหตุผลอันงาม เพราะเหตุใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์ทรงอุบัติในขณะเดียวกันไม่ได้อันนี้คือเขาจะตอบแล้วนะ ขอถวายพระพร ถ้าหากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์จะอุบัติในขณะเดียวกันได้ไส บริษัทของพระพุทธเจ้าทั้งสองพระองค์ก็จะพึงเกิดความวิวาทกันขึ้นว่าพระพุทธเจ้าของพวกท่านพระพุทธเจ้าของพวกเรา บริษัทก็จะพึงแตกเป็นสองฝ่ายอันนี้ก็คือเป็น คำ ตอบแรกของพระเจ้านาคเสนนะก็คือว่าเมื่อมีพระพุทธเจ้าสองพระองค์เนี่ยจะเกิดการแตกแยกของบริษัท เพราะว่าปุถุชนเนี่ยคนที่มีกิเลสเนี่ย ก็จะมีความยึดติดในบุคคล ในบุคคลจะเกิดความยึดติดในพระพุทธเจ้าแล้วก็จะบอกว่าพระพุทธเจ้าของท่านนี้พระพุทธเจ้าของเราก็จะเกิดการวิวาทกันมีการเกิดการเทียบเคียงเกิดการมานะเรื่องการคำสอนต่างๆอันนี้ก็จะ ทำให้ เกิดการทะเลาะวิวาท เกิดการแตกแยกกล่าว แตกแยกไปเป็นสองฝ่ายอันนี้ก็คือเหตุผลแรก แล้วท่านพระเจ้านาคเสนก็กล่าวต่อไปว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนบริษัทของอมาตย์ผู้มีกำลังเท่าๆกัน อมาตย์ที่มีกำลัง มีความสามารถเท่าๆกันสองฝ่ายสองคน พึงสองพวกพึงเกิดความทะเลาะวิวาทกันขึ้นว่าอมาตย์ของพวกท่านอมาตย์ของพวกเราบริษัทก็แตกกันเป็นสองฝ่ายฉะนั้นนะก็อุปมานะว่าถ้าบุคคลใหญ่ๆสองคนเนี่ย มีสองฝ่ายเหมือนกับอำมาตย์ เหมือนกับอำมาตย์เนี่ยที่มี ลูกน้องทั้งสองฝ่ายลูกน้องก็จะเกิดการทะเลาะกันเกิดการ วิวาทกันเกิดขึ้นหรือว่าถ้าเราเห็นปัจจุบันนี้ก็คือว่า อาจารย์อันนี้อาจารย์ของเราอันนี้อาจารย์ของท่าน อาจารย์ของท่านสอนไม่ถูกอาจารย์ของเราสอนถูกอย่างนี้เป็นต้นก็เกิดการวิวาทกันได้นะ และท่านก็กล่าวต่อไปว่าขอถวายพระพรถ้าหากว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์เนี่ยจะทรงอุบัติขึ้นในขณะเดียวกันไซ บริษัทของพระพุทธเจ้าทั้งสองพระองค์ก็จะเกิดการวิวาทกันขึ้นว่าพระพุทธเจ้าของพวกท่านพระพุทธเจ้าของพวกเราแล้วก็จะพึงแตกกันเป็นสองฝ่ายฉะนั้นนะอมาตย์เป็นฉันใด ท่านก็เทียบเคียง สิ่งที่มีอยู่นั่นแหละโยมว่าบุคคลใหญ่สองคนเมื่อ มีสองคนมันก็เกิดการทะเลาะวิวาทกัน นะคือทะเลาะในที่นี้หมายถึงว่าบริษัททะเลาะกัน ต่อไปนะท่านก็กล่าวต่อไปว่าขอถวายพระพรมหาบพิตร ขอพระองค์เนี่ยจงสดับเหตุผลที่ยิ่งขึ้นไปแม้อีกข้อหนึ่ง ที่ว่าเพราะเหตุใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์จึงไม่ทรงอุบัติขึ้นพร้อมกันสองพระองค์ ขอถวายพระพรถ้าหากว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลกธาตุสองพระองค์ไซ คำที่ว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นบุคคลผู้เลิศก็คืออัคคะเนี่ยทรงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดทรงเป็นผู้ประเสริฐที่สุดทรงเป็นผู้วิเศษที่สุดเป็นผู้สูงสุดทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมที่สุดทรงเป็นผู้ไม่มีใครเสมอด้วยคุณทรงเป็นผู้ไม่มีใครเปรียบปานทรงเป็นผู้อันใครใครหาส่วนเปรียบไม่ได้ คำเหล่านี้ก็ย่อมไม่ถูกอันนี้ก็อย่างที่สองนะก็คือว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วคำว่าประเสริฐที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดก็จะไม่เกิดขึ้นกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเป็นบุคคลหนึ่งที่ ประเสริฐที่สุดใน ในหมู่มนุษย์เทวดาพรหมทั้งหลาย แล้วก็ เป็นบุคคลที่ ไม่ควรที่จะกราบไหว้ใครๆนะแล้วก็เป็นบุคคลที่ควรที่จะเหล่าเทวดาพรหมต่างๆควรที่จะเคารพสักการะอันนี้คือพระผู้มีคำเนี้ย คำเหล่านี้คือคำว่ายอดเยี่ยมคำว่าที่สุดเนี่ยจะไม่มีเกิดขึ้นกับพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เลยถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ามีทั้งหมดเกิดขึ้นพร้อมกันสองพระองค์ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่สองนะ ก็คือท่านก็กล่าวต่อไปว่าขอถวายพระพรขอพระองค์จงยอมรับเหตุนี้เถิดที่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสองพระองค์ย่อมไม่เกิดขึ้นในขณะเดียวกัน อันนี้ก็คือเหตุผลข้อที่สองข้อที่หนึ่งก็คือบริษัทจะเกิดวาทะเกิดความวิวาทเกิดความเห็นต่างเกิดขึ้นอย่างที่สองก็คือ คำว่าที่สุดเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นกับพระผู้มีพระภาคเจ้านะ พระนาคเสนก็กล่าวอีกว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรโลกธาตุนี้เป็นที่รองรับพระคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นสองพระองค์ไซ โลกธาตุก็จะรับไม่ไหวจะพึงสั่นไหวคลอนแคลนแตกกระจายพินาศไปไม่อาจที่จะตั้งอยู่ได้อันนี้ก็คือข้อที่3นะก็คือว่า ในโลกธาตุเนี่ยทั้งหมดเนี่ย สามารถที่จะรองรับ พระคุณพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เพียงทีละ องค์เท่านั้นไม่งั้นแล้วโลกธาตุก็จะแตกทำลายไป ขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนเรือลำหนึ่งที่สามารถรองรับบุรุษได้เพียงคนเดียวเท่านั้นเมื่อบุรุษคนหนึ่งขึ้นเรือ เรือก็ย่อมแล่นไปในทะเลได้ต่อมาเมื่อบุคคลที่สองมาเป็นผู้ที่เสมอเหมือนกับบุรุษคนแรกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอายุวรรณะวัยขนาดความอ้วนผอม อวัยวะน้อยใหญ่ทุกอย่าง เขาได้ขึ้นสู่เรือลำนั้นไปขอถวายพระพรเรือนั้นสามารถรองรับบุรุษทั้งสองได้หรืออันนี้ก็ท่านก็อุปมาแหละ เรือที่สามารถรองรับได้คนเพียงคนเดียวเท่านั้น เมื่อบุคคลที่สองที่มีสันฐานมีลักษณะทุกอย่าง เหมือนกับบุรุษคนแรกที่ขึ้นเรือไป เรือก็ท่านก็ถามว่าเรือจะสามารถที่จะรองรับได้ไหมเรือมัน พระเจ้ามิลินก็ตอบว่ามิได้หรอกพระคุณเจ้าเรือลำนั้นจะพึงสั่นไหวคลอนแคลนแหลกกระจายไปไม่อาจจะถึงความตั้งอยู่ได้ ย่อมจมน้ำไป พระเจ้านาคเสนก็เลยกล่าวว่าขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเมื่อโลกธาตุนี้เป็นที่รองรับพระพุทธเจ้าได้เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ถ้าหากว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงอุบัติขึ้นสองพระองค์พร้อมกันไซ หมื่นโลกธาตุนี้จะพึงรองรับไม่ไหวจะพึงสั่นคลอนคลอนแคลนแหลกกระจายไปไม่อาจจะถึงความตั้งอยู่ได้ฉะนั้น อันนี้ก็คือเป็นข้ออุปมาก็คือว่าวัตถุ หนึ่งเนี่ยเขาสามารถรองรับได้แค่เท่านี้ถ้าเราให้เกินไป ก็แตกสลายไปอุปมาเหมือนกับเรือนั่นแหละ รองรับบุคคลได้คนเดียวถ้าขึ้นสองคน เรือก็จมน้ำไปนะ โลกธาตุนี้ก็เหมือนกันก็สามารถที่จะรองรับพระคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น พระนาคเสนก็กล่าวต่อไปว่าขอถวายพระพร เป็นสภาวะปกติที่พระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นได้เพียงพระองค์เดียว เพราะเหตุไรหรือตอบว่าเพราะพระคุณของพระสัพพัญญูพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นคุณอันยิ่งใหญ่ขอถวายพระพรพระคุณเจ้า ของที่ยิ่งใหญ่ในโลกก็ยังมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะท่านก็เทียบเคียงให้ ท้าวสักกะทรงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ท้าวสักกะก็มีเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นพญามารเป็นผู้ยิ่งใหญ่พญามารนั้นก็มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นท้าวมหาพรหมทรงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็ต้องมีเพียงหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นเนี่ยของบางอย่างที่เราคิดว่ายิ่งใหญ่ ที่สุดใช่ไหมมันก็ต้องมีหนึ่งเดียวอยู่แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าเหมือนกัน ทรงเป็นบุคคลที่ ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ประเสริฐที่สุดนะในหมู่สัตว์ทั้งหลายนะโยมนะก็ต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้น พระเจ้ามิรินก็กล่าวว่าพระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบปัญหาด้วยการอุปมาเป็นอย่างดีแม้คนที่ไม่มีปัญญาที่ละเอียดอ่อนก็คือว่าคนมีปัญญาไม่มากนั่นแหละฟังคำนี้แล้วยังเกิดความพอใจได้ไม่ต้องกล่าวถึงผู้มีปัญญาเช่นกับข้าพเจ้าเลย ดีจริงพระคุณเจ้านาคเสนข้าพเจ้าขอยอมรับคำ ตามที่ท่านกล่าวมาอย่างนี้อันนี้ก็คือเป็นเนื้อหาเป็นปัญหาที่อยู่ในมิรินทปัญหาว่าเหตุใดพระผู้มีพระภาคเจ้าสองพระองค์จึงเกิดขึ้นในขณะเดียวกันไม่ได้ นะ ก็คือข้อที่หนึ่ง ก็คืออะไร ข้อที่หนึ่งก็คือ ก็จะเป็นเหตุให้บริษัทเนี่ยของพระผู้มีพระภาคเจ้าสองพระองค์นี้เกิดการ วิวาทกันเกิดการ ทะเลาะกันได้เพราะว่าอาจจะปุถุชนนั้นบางครั้ง ก็มีความเห็น ที่ผิดแล้วก็มีการเกิดการทะเลาะวิวาทกันได้อย่างที่หนึ่งนะ อย่างที่สองก็คือ คำ เพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุดนะดังนั้นเนี่ยท่านพระพุทธเจ้ามีสองพระองค์คำว่าที่สุดเนี่ยประเสริฐที่สุดไม่มีบุคคลผู้เสมอเหมือน บุคคลที่ เป็นสัพพัญญุตญาณเหล่านี้ก็ จะไม่คำว่าเหล่านี้ก็จะไม่มีโยมคำว่าที่สุดพระผู้มีพระภาคเจ้าประเสริฐที่สุดก็จะไม่มีข้อที่3ก็คือ โลกธาตุเนี่ยสามารถรองรับพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นไม่สามารถรับพระคุณได้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้สองพระองค์พร้อมกัน ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะแตก ทำลายไปอันนี้ก็คือเป็น ปัญหาที่อาตมานำมาจากมิลินทปัญหานะโยมนะ อันนี้ก็จบเกี่ยวกับปัญหาว่าทำไมพระผู้มีพระภาคเจ้าสององค์จึงเกิดเพราะในขณะเดียวกันไม่ได้โยมวันนี้ก็ขออนุโมทนาโยมกับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาทำบุญกุศลในวันนี้ก็ขอให้บุญกุศลที่เราได้ทำในอดีตก็ตามในวันนี้ก็ตามจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญในโลกนี้และโลกหน้าและได้รับประโยชน์สูงสุดคือบรรลุมรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่านเทอญ ขอการพระเถระนะครับ โยมมา กล่าวตามอาตมานะอีทางโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ขอการพระเถระนะครับ สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ